ในจักรวาลอันว่างเปล่า หนี่วาเทพธิดาแห่งการสร้างสรรค์ถือกำเนิดขึ้น ผมยาวของเธอเป็นประกาย เสื้อคลุมสีเขียวมรกตประดับลายทอง เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน มือเปล่งแสงสว่าง พร้อมสร้างโลกและชีวิต หนี่วาปั้นดินเหนียวเป็นมนุษย์และเป่าลมหายใจให้มีชีวิต มนุษย์คนแรกลืมตาขึ้น สวมเสื้อคลุมสีเบจ หนี่วาสอนให้พวกเขายืนเดินและรักโลก ปีศาจ混沌ยกคทา พลังแห่งความวุ่นวายทำให้เสาค้ำฟ้าแตก ฟ้าเริ่มสั่นคลอน เมฆดำและลมแรงพัดผ่านโลก หนี่วาบินขึ้นฟ้า พร้อมหินห้าสีเพื่อซ่อมแซมรอยร้าว ฟ้าที่แตกเริ่มกลับมาแข็งแรง แสงทองส่องผ่านเมฆมืด เต่ายักษ์มอบขาให้หนี่วาเพื่อใช้เป็นเสาค้ำฟ้าใหม่ การเสียสละของเต่าทำให้โลกกลับมาสมดุล มังกรสวรรค์ช่วยหนี่วาซ่อมแซมฟ้า ด้วยเกล็ดสีเงินและน้ำเงิน มังกรนำทางเธอผ่านเมฆหมุนวน หนี่วายืนบนเมฆโบกมือลาโลกที่เธอช่วยไว้ เธอลอยขึ้นสู่แสงทองแห่งพระอาทิตย์ตก ชายชราบอกเล่าเรื่องหนี่วาให้เด็กๆ ฟัง ภาพวาดของเธอเป็นเครื่องเตือนใจถึงการสร้างสรรค์และความหวัง